สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ วันนี้เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับหนังสือ Atomic Habits ของ James Clear ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญที่บทวิเคราะห์เขามองว่าทำให้หนังสือเล่มนี้เอ่อโดดเด่นแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ คำถามที่น่าคิดนะคะ คือบทวิเคราะห์มองว่าอะไรเป็นเคล็ดลับสำคัญ ที่ทำให้แนวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย มันถึงได้ผลจริงจังขนาดนี้ทำไมมันถึงกลายเป็นเหมือนคู่มือสำคัญไปเลยสำหรับคนที่อยากสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบยั่งยืนจริง ๆ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเด่นแรกที่บทวิเคราะห์เน้นย้ำมาก ๆ เลยคือ แนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ครั้งเดียวแบบพลิกชีวิตอะไรแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วมันมาจากการสะสม การปรับลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำสม่ำเสมอ เหมือนที่หนังสือเรียกว่าอะตอมอะค่ะ เล็ก ๆ แต่พอรวมกันแล้วมีพลังมหาศาลเลย ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับหลักการที่บทวิเคราะห์เขาเอ่อชื่นชมมาก ๆ ก็คือ ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ฟังดูเหมือนน้อยนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง แต่บทวิเคราะห์ชี้ว่าพลังจริง ๆ ของมันอยู่ที่การทบต้น
ใช่ครับ เหมือนดอกเบี้ยทบต้นเลย
ใช่ค่ะ การพัฒนาเล็กน้อยแบบเนี้ยพอทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันจะงอกเงยแบบแบบก้าวกระโดดในระยะยาวเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนมักจะมองข้ามไปนะคะ
ใช่ครับ และประเด็นที่บทวิเคราะห์เจาะลึกลงไปอีกก็คือทำไมการโฟกัสที่ความเล็กน้อยแบบเนี้ยมันถึง work มาก ๆ นะครับคำตอบที่น่าสนใจก็คือ มันช่วยทลายกำแพงความรู้สึกท่วมท้น หรือที่เรารู้สึกว่า โอ๊ยมันยากเกินไป เวลาเราตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ นะครับ พอมันเป็นเป้าเล็ก ๆ ที่ดูจัดการได้ เออ เราก็มีแนวโน้มจะลงมือทำได้จริงมากกว่า
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วทุกครั้งที่เราทำสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเชื้อเพลิง แบบว่าเติมกำลังใจให้เราทำต่อไปได้เรื่อย
เหมือนเป็นชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละวันนะคะ
ๆ ใช่ครับ นี่แหละครับคือหัวใจของความยั่งยืนที่บทวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นเลย
เข้าใจเลยค่ะ มันทำให้การเริ่มต้นมันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แล้วบทวิเคราะห์ก็ให้ความสำคัญมากๆ กับเครื่องมือที่เรียกว่ากฎ สี่ ข้อของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ที่เจมส์เคลียร์เขาวางกรอบไว้ชัดเจนมากเลยนะคะ คือ หนึ่ง. ให้ชัดเจน make it obvious บทวิเคราะห์มองว่านี่คือการสร้างตัวกระตุ้นที่เห็นง่าย ๆ เลย เช่น อยากวิ่งตอนเช้าก็วางรองเท้าวิ่งไว้ปลายเตียง
อ๋อ ครับทำให้เห็นปุ๊บนึกออกปั๊บ
ใช่ค่ะ ข้อ สอง ทำให้น่าดึงดูด make it attractive คือทำให้มันเย้ายวนใจ บทวิเคราะห์ยกตัวอย่างว่า อาจจะฟังพอดแคสต์ที่ชอบมาก ๆ เฉพาะตอนออกกำลังกายเท่านั้น
อืมอืมสร้างเงื่อนไขที่จูงใจ
ข้อ สาม ทำให้ง่าย make it easy อันนี้คือลดแรงเสียดทานให้มากที่สุด อยากกินผลไม้มากขึ้น ก็หั่นเตรียมใส่กล่องไว้ในตู้เย็นเลย บทวิเคราะห์บอกว่ายิ่งง่ายเท่าไหร่ ยิ่งดี
ลดขั้นตอนลดความยุ่งยากลงไป
และข้อ สี่ ทำให้น่าพึงพอใจ make it satisfying คือต้องรู้สึกดีทันทีหลังทำ บทวิเคราะห์เน้นว่ารางวัลเล็กๆ หรือแค่การได้ขีดฆ่าสิ่งที่ทำสำเร็จใน list เนี่ย ก็สร้างความรู้สึกดีได้แล้วค่ะ
ความเรียบง่ายแต่ทรงพลังของกรอบ สี่ ข้อนี้แหละครับ คือสิ่งที่บทวิเคราะห์เขาชื่นชมมากๆ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีเพียวๆ แต่เป็นเหมือนคู่มือที่เราจับต้องได้จริง ๆ มันทำให้การสร้างนิสัยใหม่ หรือการจะเลิกนิสัยเก่าเนี่ย มันดูไม่ซับซ้อนเกินเอื้อมอีกต่อไป เออมันช่วยลดความกลัวในการเริ่มต้นได้ดีมากครับ แต่แต่มีอีกประเด็นที่บทวิเคราะห์ยกให้เป็นเหมือนหมัดเด็ดจริง ๆ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่ลึกซึ้งที่สุดเลย คือแนวคิดการสร้างนิสัยจากอัตลักษณ์ หรือ identity based habits
อ๋อ เรื่องอัตลักษณ์เหรอคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าอันนี้มันเปลี่ยนเกมเลย เพราะแทนที่เราจะโฟกัสแค่เป้าหมาย เช่น ฉันอยากลดน้ำหนัก ห้า กิโล แนวคิดนี้ชวนให้เราเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวตนของเราก่อน เช่น เราต้องเชื่อก่อนว่า ฉันเป็นคนรักสุขภาพ พอเราเชื่อแบบนั้นจริง ๆ นะครับ พฤติกรรมต่างๆ ที่มันสอดคล้องกัน มันจะตามมาเองแบบว่าเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็ยั่งยืนกว่ามาก
โอ้โห
บทวิเคราะห์มองว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจากรากฐานจริง ๆ ครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนมุมมองจากการทำอะไรบางอย่าง ไปสู่การเป็นคนแบบนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนสิ่งที่บทวิเคราะห์ชื่นชมซ้ำๆเลยคือความเป็น practical หรือการเน้นเรื่องการนำไปปฏิบัติได้จริงของหนังสือเล่มนี้ มันไม่ได้ให้แค่แรงบันดาลใจลอยๆ ก็ให้เครื่องมือให้วิธีการที่แบบเป็นรูปธรรมมากๆ ว่าต้องทำอย่างไร แล้วอีกอย่างที่บทวิเคราะห์พูดถึงก็คือภาษาที่เขาใช้ง่าย แล้วก็ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากในหนังสือทำให้คนอ่านรู้สึกว่าเออเข้าถึงได้นะ ไม่เหมือนกำลังอ่านงานวิชาการหนักๆ ซึ่งก็ช่วยให้เอาไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผม และเมื่อมองในมุมของคนทั่วไป ที่กำลังมองหาวิธีพัฒนาตัวเองอย่างมีหลักการ แล้วก็เอ่อไม่รู้สึกหลงทางในข้อมูลเยอะแยะมากมายในสมัยนี้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางที่บทวิเคราะห์สกัดออกมาจาก Atomic Habits เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆ โดยเฉพาะการให้ทางลัดที่มันเป็นระบบในการสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกแค่ what ว่าควรทำอะไร แต่ให้ how ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ทำตามได้จริง ว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร
สรุปแก่นสำคัญที่เราได้จากการคุยเจาะลึกบทวิเคราะห์เกี่ยวกับ Atomic Habits วันนี้ก็คือ พลังอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ บวกกับการเปลี่ยนโฟกัสจากการไล่ตามเป้าหมายอย่างเดียว มาสู่การสร้างตัวตนหรืออัตลักษณ์ที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ นี่คือหัวใจสำคัญที่บทวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นกุญแจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ และนี่ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะครับ เมื่อเราตระหนักถึงพลังของอะตอมแห่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้วเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆ ระดับอะตอมอะไรบ้างที่ ถ้าหากเราเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลย มันอาจจะก่อให้เกิดแรงกระเพื่อม แล้วก็สร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อชีวิตในระยะยาว ได้อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้